เจนี่มาเฉลยเอง คลิปสัมล่าสุดสวยสร้างเรื่องทำชาวเน็ตว้าวุ่น จากคลิปสัมภาษณ์ของนางเอกหน้าเด็ก เจนี่อันภาส ณ ป้อมเพชรกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ เพราะความสวยออร่าเปล่งประกายจนบรรดาชาวเน็ตต่างแห่ถามเทคนิคการแต่งหน้าของเธอกันรัวๆในสกินแคร์ เครื่องสำอางอะไรบ้างหลายคนบอกว่าจากคลิปสัมภาษณ์ไม่ได้สนใจในประเด็นข่าว เพราะความสวยเปล่งประกายดึงดูดสายตาไปหมด ล่าสุดเจนี่ทราบถึงกระแสดังกล่าวแล้ว และได้ออกมาเฉลยว่า เห็นคนถามลุคการแต่งหน้าของเจนในวันก่อนมาเยอะ ลุคนี้ไม่ลงรองพื้นเลยค่ะ ไม่ชอบรองพื้น เพราะเหงื่อออกง่ายมากค่ะ ใช้แค่บำรุงหน้าฉ่ำๆเงาเงา @เซวาไทยแลนด์ ทากันแดด แล้วลงคอนซีลเลอร์เล็กน้อยปัดแก้มแต่งตาสิริรวม1 ชั่วโมงจบค่ะการแต่งหน้า